อยากให้คุณประสานเล่าให้ฟังก่อนฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรากเหง้าของปัญหามีสาเหตุอะไรบ้างทำให้ลอตเตอรี่บ้านเราราคาแพงแบบนี้ครับ
ปัญหาหลักๆของณปัจจุบันนะครับคือผลิตภัณฑ์ของสำนักงานสลากเนี่ยมีอยู่ผลิตภัณฑ์เดียว แล้วก็
อืม
มันให้มีการเปลี่ยนมือได้อะครับ พอให้มีการเปลี่ยนมือได้เนี่ยราคามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆตามระดับของการเปลี่ยนมือ และทีนี้ พอมีคนขายหน้าใหม่เข้ามาขายหรือว่าคนขายเดิมที่ขายอยู่ ซึ่งคนขายเดิมเนี่ยที่ขายอยู่เนี่ยได้แค่คนละ5เล่มครับยังไงเขาก็ต้องไปหาซื้อมาเพิ่มเพื่อจะมาขายครับก็พอคนบวกกับคนขายหน้าใหม่เข้ามา
ครับ
พอคนขายหน้าใหม่เข้ามา การแข่งขันการซื้อเพื่อจะ ได้สลากมาขายบนแผงตัวเองเนี่ยการแข่งขันก็จะเพิ่มขึ้น รวมถึงมีแพลตฟอร์มออนไลน์เข้ามา เพิ่มขึ้นมาด้วย
อืม
ทีนี้คนที่ถือสลากคือเจ้าของสลากเนี่ยครับเขาก็สามารถที่จะ ตั้งราคาขายส่งได้ราคามันก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ครับนั่นคือปัญหาหลักก็คือสลากมันเปลี่ยนมือได้ครับ
ครับเอ๊ะจริงๆแล้วณปัจจุบันนี้เนี่ยที่กองสลากเขามีการพิมพ์ลอตเตอรี่มาต่องวดตกอยู่ที่100ล้านใบเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเพียงพอกับความต้องการในตลาดไหมมากไปน้อยไปหรือยังไงฮะ
เพียงพอกับความต้องการของคนซื้ออะครับเพียงพอ ซึ่งบางงวดอาจจะเกินไปด้วยซ้ำ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยลูกค้ารายใหญ่ของสำนักงานสลากเนี่ยก็คือคนขายเองเนี่ยครับเพราะว่า สลากเหลือคาแผงบ่อยมาก ก็คือต้องเหมาสลากตัวเองซื้อสลากตัวเองนั่นแหละครับ
อืม
ครับก็เลยเป็นผู้ค้ารายใหญ่ของสำนักงานสลากไม่ใช่คนซื้อทั่วไปนะครับประชาชนทั่วไปนะครับ
เหรอ อ๋อจริงๆคนที่ต้องการจะซื้อไปเพื่อการเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่คือไม่คือ อาจจะพอดีพอดีกับร้อยหรือบางงวดอาจจะน้อยกว่า100 ล้านฉบับ
อืม
ครับซึ่งเห็นทั่วไปก็คือสลากเหลือคาแผง บ่อย
อ๋อ
ครับ
ครับแล้วที่คุณประสานบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีคนมาซื้อแต่ว่าซื้อไปที่ในนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการซื้อไปเพื่อไปเสี่ยงโชคแต่ต้องการจะซื้อไปขายต่อเป็นหลักใช่ไหมฮะ
คือ ใช่ใช่ครับใช่ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจหลังตั้งแต่โควิดมาครับผมคือทำให้มีคนเข้ามา ในระบบของผู้ขายสลากเนี่ยเยอะมาก ครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณประสานบอกว่าเอาล่ะตอนนี้เนี่ยมีคนอยากจะขายกันเยอะเพราะว่าด้านหนึ่งอาจจะตกงานเนื่องจากโควิดเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็มีอีกหนึ่งรูปแบบที่เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่เหมือนกันที่เข้ามาในแวดวงสลากนั่นก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยอันนี้เขามีสัดส่วนมากน้อยขนาดไหนและเขาไปกว้านซื้อมาได้เยอะขนาดไหนและมีผลกระทบยังไงบ้างฮะ
สัดส่วนเยอะครับเจ้าใหญ่ๆ ตอนเนี้ยก็เป็นล้านฉบับอะครับต่อเจ้าอะครับ แล้วตอนครับเป็นล้านฉบับเลยนะครับต่อเจ้า
ฮะ
แล้วตอนเนี้ยที่เจ้าใหญ่ๆใหญ่จริงๆอ่ะมีสองแล้วก็มีระดับกลางมีรวมๆแล้วอ่ะน่าจะ ผมว่าน่าจะถึง5 ล้านฉบับต่องวดอะครับ
เขาไปหาลอตเตอรี่มาจากไหนฮะ
ก็ คือถ้านั่นก็หาซื้อตามหน้าไปรษณีย์ หรือกับตามตลาดค้าส่งครับ ที่เขาไปหาซื้อมา
อ๋อแต่เขาไม่ได้มีโควต้าเองใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับเขาไม่มีโควต้าเอง ซึ่งพวกเนี้ยพอมาหาซื้อเนี่ย
อ๋อถ้า
เขาต้องกำไรอ่ะเขาอะต้องการแค่ใบละ5 บาทเขาก็อยู่ได้แล้วครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่ม เขาไม่ต้องจ้างคนมาขายเขาไม่ต้องเช่าที่เขามีแค่แพลตฟอร์มของเขา
อืม ครับครับ
ครับ แล้วเขาขายปริมาณเยอะๆอะครับ ร้อย
อ๋อ
ร้อยล้านฉบับเอ้ยล้านฉบับอย่างเงี้ย ใบละ 5 บาทเขาก็ได้งวดหนึ่งก็5
ครับ
ล้านแล้ว
โห
ครับ
เดี๋ยวต้องให้พี่ประสานช่วยเล่าเป็นทอดๆเป็นขั้นตอนให้ฟังก่อนเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของราคาแต่ละทอดเนี่ยเอาตั้งแต่ต้นทางก่อนสำหรับกลุ่มผู้ค้ารายย่อยที่เขาได้โควต้าไปจริงๆเนี่ยราคาที่ออกมาจากกองสลากกี่บาทฮะ
70 บาท 40 สตางค์ครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมูลนิธิหรือองค์กรการกุศลน่ะจะได้ส่วนลดอีก2%นะครับ ก็จะเป็น68 บาท 60 สตางค์
แล้วจากนั้นไปไหนต่อแล้วราคาเพิ่มขึ้นขนาดไหนฮะ
ก็พอหลังจากนั้น ส่วนใหญ่ถ้าเป็นของส่วนบุคคลเนี่ย สลากส่วนใหญ่จะ รับไปรับที่ไปรษณีย์
ครับ
ครับก็จะมีคนไปรอซื้อที่หน้าไปรษณีย์ ครับเพื่อจะเอาขายส่วนสลากของโควต้าหรือของ มูลนิธิองค์กรการกุศลต่างๆเนี่ย ก็อาจจะมีการรวมชุดเพราะว่าสังเกตดูชุดใหญ่ๆมันจะเป็นสลากการสลากโควต้าของ องค์กรมูลนิธิต่างๆครับ
ที่มารวมชุดกันแบบ5 ใบได้ 10ใบได้เนี่ยนะฮะ
15 ใบ10 ใบ 15ใบ ครับใช่ครับใช่ครับ
เมื่อสักครู่ที่พี่ประสานบอกว่าเอาล่ะจริงๆราคาปล่อยมาคือ70บาท40สตางค์เนี่ยแต่ทีนี้บางคนไม่ได้เอาไปขายเองแต่ว่ามีการเอาไปขายต่อให้กับกลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์หรือแม้กระทั่งผู้ค้ารายอื่นๆเนี่ยนะครับเขารับซื้อกันต่อช่วงมาเนี่ย
ครับ ครับ
สตาร์ทที่กี่บาทฮะ
อย่างงวดเนี้ยครับงวดเนี้ย ใบละ93 บาท
ฮะ
93เริ่มต้น มี 93 50ก็มี94ก็มีครับแต่ว่า
เดี๋ยวก่อนนะ ใคร
ราคากลางๆก็ตีสัก93 50เนาะใบละครับ
ครับ ใครเป็นคนกำหนดราคานี้ขึ้นมาฮะ
มันไม่มีใครกำหนดนะครับแต่ว่ามันข่าวสาร ในไลน์กลุ่มในไลน์ใน Facebook มันถึงกันหมด บางที่
อ้อ
อย่างราคาที่เขาซื้ออย่างมีคนโพสต์ว่าเขาซื้อสลากที่คอกวัวสี่แยกคอกวัวหรือสนามบินน้ำเนี่ย92 93อะไรเงี้ยครับคือ
ครับ
แล้วทีนี้คนไปซื้อเนี่ยเขาก็อยากได้ของเขาก็อาจจะอัพไปอีก50ตังค์เป็น93 50อะไรเงี้ยครับเพื่อจะได้ของมาขาย
อ๋อมีการทุ่มราคาแข่งด้วยเพื่อที่จะเอาโควต้าคนอื่นมาให้ได้เป็นของเราเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นการแย่งกันซื้อครับผม
โหแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะจาก70บาท40สตางค์ผ่านมามือแรกก็กระโดดขึ้นไป93บาทถึง 93บาท50สตางค์แล้วเหรอฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วจากนั้นไปไหนต่ออีกฮะแล้วราคาขึ้นเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็จะถึงมือ คนขายเลยครับ ถ้าราคานี้แล้วก็จะมีอีก บางคนเขาก็รอราคาก็คือจะมีร้านค้าส่งอ่ะเขารับซื้อ เขารับซื้อแล้วก็ขายออกเขาก็อาจจะคิดอาจจะรับซื้อมา92
อา
93คือเขาเก็บตกมา
ครับ
แล้วก็อาจจะมาบวกอีก50ตังค์ส่วนราคาแล้ว มันจะมีในหนึ่งกล่องมันจะมีหวย
ครับ
เล่มกับหวยชุดเป็นชุดสองใบนะครับเขาก็จะมาแบ่งขายก็คือ หวยเล่มเขาก็ขายราคาหนึ่งอาจจะ92บาท ส่วนชุดสองใบเขาก็โดดไปเป็น96บาทอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับคือจะเอามาแบ่งมาซอยขาย เพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้ซื้อทั้งกล่องทั้งห้าเล่มบางคนเขาอาจจะมาซื้อแค่เล่มเดียวหรือสองเล่มอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อเอ๊ะคุณสารผมเห็นอันนี้เป็นคำโฆษณานะของบางช่องทางออนไลน์ที่เอาลอตเตอรี่จากผู้ค้ารายย่อยไปรวมมาได้แล้วไปขายเนี่ยเขาก็อ้างว่าก็ยังขาย80บาทอยู่นะอันนี้เขาขายจริงไหม80บาทเนี่ยฮะ
อืม มันยากนะครับก็คือเมื่อก่อนน่ะมีของ แพลตฟอร์มออนไลน์เจ้าหนึ่งแต่ว่าพอหลังๆมาก็ไม่มีแล้วครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาโดนโกงมาเหมือนกัน
ครับ
<chuckles>
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นราคามันก็จะแบบเท่ากันทั้งตลาดเลยก็คือเริ่มต้นเนี่ยแทบจะ90ไป100แล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับตอนนี้ ใช่ครับตอนนี้ร้อยร้อยร้อยทั้งหมดเลยครับหรืออาจจะมีสูงกว่านั้นก็มีบางพื้นที่ครับ
อย่างงวดนี้ที่คุณประสานเห็นแพงสุดต่อใบเนี่ยขายกี่บาทฮะ
อืมถ้าเป็นชุดใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงเพราะว่าการรวมชุดอ่ะมันยาก เพราะว่าเมื่อก่อนสลากเนี่ยมันเป็น
อืม
ในเล่มเนี่ยเลขสี่ตัวหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งหมดการรวมชุดมันก็จะง่ายใช่ไหมครับแต่พอหลังๆมาเนี่ยเลขสี่ตัวหน้าในหนึ่งเล่มเนี่ยมันเขาค้ากันหมดเลย
ครับ ครับ
การรวมชุดมันก็จะยากขึ้นพอยากขึ้นน่ะ
อืม
การมูลค่าการรวมอะ มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยครับเมื่อก่อนชุด15ใบที่คุณโมไนพูด มันก็แค่2,000กว่าบาทก็มีพันกว่าก็มีนะครับแต่เดี๋ยวนี้พุ่งสูงไป7,000กว่า 7,500
โอ้โฮ
ครับ
แสดงว่าข่าวที่เราเห็นภาพตามสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยคือของจริงขายกันราคานั้นจริงๆเลยนะฮะ
จริงครับเพราะว่าสลากชุด15ใบมันมีน้อยนะครับเพราะว่าเขารวมได้ยากราคามันก็เลยสูงส่วนคนที่ซื้อก็คนที่เล่นจริงๆอะครับเขาถึงซื้อ
ครับทีนี้มาแนวทางในการแก้ไขปัญหาบ้างเท่าที่ฟังจากทางโฆษกกองสลากบอกมาที่ทำแน่ๆเลยนะเวลานี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นการเพิ่มจุดจำหน่ายร้านขายสลาก80
ครับ
บาททั้งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัดแบบครอบคลุมทั่วทั้งประเทศเลยนะฮะอันนี้เท่าที่ผ่านมาคุณประสานมองแล้วแนวทางนี้ได้ผลมากน้อยขนาดไหนและเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ได้ผลคือที่ผ่านมาเป็นแค่โครงการนำร่องนะครับมันไม่ขยายเยอะ
อืม
ซึ่งความยากง่ายในการขายมัน ก็มีความยากพอสมควรเพราะว่าต้องซื้อผ่านแอปเป๋าตังนะครับคนซื้อก็รับ
อืม
โดยถุงเงินคือมันต้องผ่านแอป พอผ่านแอปอะคนเข้าไปซื้ออาจจะมีความยากลำบากหน่อยเพราะว่า ถ้าคน มีอายุหน่อยเขาก็ซื้อเขาก็ไม่ค่อยใช้ไม่เป็นนะครับเพราะว่าเขาต้องการซื้อด้วยเงินสด ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าโครงการเนี้ย มันมีการปรับเปลี่ยนว่าให้ใช้วิธีโอนเงินได้เข้าแอปเข้าอะไรได้มันก็จะง่ายมันก็จะดีครับ
แต่เท่าที่ทำนำร่องมาเนี่ยกดราคาลงมาได้ไหมหรือว่าก็ยังไม่ได้อยู่ดีฮะ
กดราคาไม่ได้ครับกดราคาลงมาไม่ได้แล้วก็มีบางส่วนที่ คนที่หัวใสหน่อยก็จะไปแอบซื้อเพื่อจะเอาไปขายต่อใบละ100ใบละอะไรก็มีเหมือนกันครับ
ทั้งที่ละโอ้โหทั้งที่ร้านต้นทางคือร้านสลาก80
มัน มัน
บาทเนี่ยเขาขายตามราคา80 บาทเป๊ะแต่ยังมีคนไปซื้อมาเพื่อไปขายต่ออีกฮะ
ใช่ใช่มีครับเพราะว่ามันมีแค่นิดเดียวครับในกรุงเทพแค่30กว่าจุดเองครับแล้วมันก็ยังไม่ได้กระจายไปตามต่างจังหวัด แล้วมันก็เลยไม่พอที่จะทำให้มันกดราคาของสลากลงแล้วจำนวนสลากที่ได้แต่ละแผงเนี่ยคือ25เล่มก็คือ2,500ใบ
ครับ
นิดเดียวครับมันไม่พอที่จะกดราคาลงได้ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเขาทำได้ตามเป้าหมายจริงๆนะฮะคือเพิ่มจุดจำหน่าย80 บาทเนี่ยในกรุงเทพกับปริมณฑลกลายเป็น74 จุดในงวด17 มกราคมแล้วจากนั้นขยายไป 1,000 จุดให้ได้ทั้งประเทศเนี่ยจะกดราคาในภาพรวมลงไปได้ไหมหรือว่าสุดท้ายก็อาจจะเหมือนกินยาพาราเซตามอลแก้ขัดไปก่อนฮะ
ใช่ก็คงแก้ขาดนะครับ เพราะว่าหนึ่งผู้ที่เขาขายจริงๆเขาก็ยังเข้าไม่ถึงสลากราคาทุน
อืม
พอเข้าไม่ถึงเขาก็ต้องไปหาแข่งกันซื้อเหมือนปัจจุบันเนี่ยครับ
เออๆๆ
แผงสลากทั่วอย่างพันกว่าแผงเนี่ยก็อาจจะประมาณอำเภอละแผงใช่ไหมครับ
ครับ
ความกว้างของอำเภอเนี่ยมันก็กว้างเหมือนกันนะครับคือใครคงจะไม่มีใครลงทุน ที่จะเดินทางประมาณ20-30 กิโลเพื่อจะไปซื้อสลากใบละ80บาทแค่ใบสองใบใช่ไหมครับคือเขาก็ต้องเอาความสะดวกของเขา
อืม ครับ
บางทีเขาไปถึงเขาอาจจะสลากใบที่เขาเลขที่เขาต้องการที่จะซื้อมันก็ไม่มี ครับเพราะว่า80บาทเนี่ยถ้า80บาทมันขายดีแน่นอน
อืม
ไม่นานก็หมดแล้วครับแล้วได้จำนวนแค่คนละ25เล่มเนี่ยมัน
ครับ
ถือว่าน้อยครับ
ก็จะเป็นแค่เฉพาะจุดที่ขายได้80 บาทแต่ว่าจะเป็นพ่อค้าเล่แม่ค้าเล่หรือว่าแผงทั่วๆไปที่ไม่ใช่ร้านค้าใหญ่ๆซึ่งไม่ได้โควต้านี้มาก็ไม่สามารถขาย80ได้อยู่ดีใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับเพราะว่าเขายังเข้าไม่ถึงสลากราคาทุนนะครับ
อ๋อ
มันต้องให้เขาเข้าถึงสลากราคาทุน ให้ได้ก่อนแล้วค่อยตามจำนวนที่เขาขายเองนะครับ
ครับ อืม
ครับ
ทีนี้ถัดมาอันนี้ก็มีแนวโน้มว่าต้องทำแน่ๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองนั่นคือกองสลากสร้างช่องทางเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเองขึ้นมาเลยอันนี้ช่วยได้ไหมฮะและจะมีผลกระทบยังไงบ้างครับ
ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับผมว่าเป็นแนวทางที่ดีเลยครับเพราะว่า คนบางคนเขาก็หาซื้อตามแผงเลขนี้หาไม่ได้เขาก็อาจจะดูในแผงหรือเขาไม่สะดวกที่จะไปซื้อตามแผงเขาก็ค้นหาซื้อตามแพลตฟอร์มอย่างนี้ได้เพราะว่าตอนเนี้ย มันมีแต่แพลตฟอร์มนะครับที่โตแล้วก็มาเบียดผู้ค้ารายย่อย
อื
กระเด็นออกนอกระบบออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยเพราะว่าจำนวนสลากที่เขา
ม
ขายมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตะเป็นเงาตามตัวเพราะว่าเขาขายดีครับ ถ้าสำนักงานสลากทำออกมาได้อาจจะดีแต่ว่า ถ้าให้ดี ขอให้เป็นสลากของผู้ค้ารายย่อยที่ทั่วไปที่เอาไปฝากขาย จะดีมากเพราะว่า หนึ่งสำนักงานสลากคือถ้าเขาขายเหลือไม่ได้ใช่ไหมครับถ้าทำเองขายเหลือไม่ได้
ครับ
ถ้าให้ดีอ่ะให้สัมปทานกับ ผู้ค้ารายย่อยไปเลยคนละ10หรือ20เล่มให้เอาให้ไปขายในแพลตฟอร์มของสำนักงานสลาก
อืมเอ๊ะอันนี้ผมถามจริงๆนะมัน
โดย เฉพาะของคนพิการหรือของมูลนิธิคนพิการ
อ๋อ
ที่เขามีความยากลำบากที่เขาต้องขายเองนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วบรรดาผู้ค้ารายย่อยพร้อมจะปรับตัวถ้าเกิดมีการปรับหรือว่าเพิ่มช่องทางในการขายไปสู่ออนไลน์ไหมฮะ
พร้อมครับพร้อมปรับตัวครับ ขอเพียงแค่ผู้ค้ารายย่อยยังอยู่ในระบบก็คือได้ขายของผลิตภัณฑ์ของสำนักงานสลากไม่ว่าจะสำนักงานสลากจะออกมากี่ผลิตภัณฑ์ ทุกผลิตภัณฑ์ให้ผู้ค้ารายย่อยได้ขายเนี่ยทางผู้ค้ารายย่อยพร้อมที่จะปรับตัวตามสำนักงานสลากครับ
แม้ว่าจะต้องขายในราคา80 บาทตามกฎหมายก็อยู่ได้ใช่ไหมฮะ
ก็ยอมรับตามตรงนะครับว่ามีบางส่วนที่อาจจะอยู่ไม่ได้ คือเพราะว่าบางคนเขาต้องการ
อืม
กำไรต่อหน่วยมากกว่านี้ แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ต้องปรับตัวครับเพราะว่า
อืมอืม ครับ
สิ่งใดที่มันถูกต้องมันจะอยู่ได้นานนะครับกว่าสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะครับ
อ๋ออันนี้ผมแค่ถามเผื่อแล้วคิดเผื่อวันนี้นะคุณประสานฮะมีโอกาสไหมต่อให้เพิ่มช่องทางเป็นออนไลน์แล้วก็ตามแต่ขาย80
ครับ
บาทแล้วแต่ก็อาจจะมีบางส่วนเป็นผู้ขายนี่แหละดันไปซื้อผ่านช่องทางนี้เอา80 บาทมาแล้วจากนั้นจะไปรวมชุดแล้วไปขายต่ออีกทอดหนึ่งฮะ
มันก็มีโอกาสนะครับคือ อย่างหนึ่งก็คือผู้ค้าสลากเขาก็มีพลิกแพลงไม่ว่าจะออกมาตรการอะไรมาคือเขา แป๊บเดียวครับ <chuckles> เขาก็พลิกแพลงมันอยู่ได้เหมือนเมื่อก่อนคือ80บาทตอนสลากเสรีก็ได้อยู่พักหนึ่งก็มีการพลิกแพลงอะไรก็มันก็ ธรรมชาตินะครับทุกอาชีพแหละครับคือยังไงที่จะทำให้ได้กำไรสูงสุด เขาก็ต้องหาวิธีที่จะทำ
ครับ
เพราะว่า
เอาละ
ผู้ค้าสลากส่วนใหญ่มันก็เหมือนอาชีพอื่นเนาะมันก็ไม่ได้
เออ ครับ
นั่นเหมือนกันครับ
แต่ทีนี้ไม่ว่าจะออกมาตรการไหนมาก็ตามแต่สุดท้ายอาจจะเกิดการพลิกแพลงได้และปัญหามันจะกลับมาอีกเนี่ยนะครับ
ครับ
ในมุมคุณประสานคิดว่าแล้วมีแนวทางไหนบ้างไหมที่จะสามารถแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่แพงได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยฮะ
ออกผลิตภัณฑ์ควบคู่อะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองตัวสามตัวแบบแปรผันหรือเป็นลอตโต้หรือเป็นอะไรขอให้มีผลิตภัณฑ์เพิ่มแล้วก็สลาก ไม่ให้มีการเปลี่ยนมือ คือจากผู้ขายถึงผู้ซื้อโดยตรงเลยเปลี่ยนไม่ได้อะไรเงี้ยครับแบบนี้เป๊ะเลย
มีวิธีไหมที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์มันไม่สามารถเปลี่ยนมือได้เนี่ยนะครับจากคนขายแล้วไปสู่คนซื้อที่ต้องการเสี่ยงโชคจริงๆเนี่ยมีวิธีการไหมฮะทำยังไงได้บ้าง
เท่าที่ดูก็คือแบบขายคล้ายๆออนไลน์ครับคือคนขายมีแท็บเล็ตตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
อา
ก็ถือว่าเป็นแผง พอคนซื้อจะซื้อเลขนี้เสียบบัตรประชาชน ซื้อกดปั๊บ เลขนี้ เป็นของนายนี้
อืม
ซึ่งเลขนี้ ขาย อาจจะขายต่อได้นะครับแต่ว่าถ้าไปขึ้นรางวัลต้องให้คนนี้ไปขึ้นรางวัลเท่านั้นอย่างเงี้ยครับ
เพราะข้อมูลในระบบจะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนซื้อไปคนซื้อเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ในการเอาลอตเตอรี่ใบนั้นเนี่ยไปขึ้นรางวัลได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนอื่นไม่มีสิทธิ์
ใช่ครับคนอื่นไม่มีสิทธิ์
อ๋อเพราะถ้าเกิดคนอื่นเอาลอตเตอรี่ใบนั้นไปขึ้นรางวัลจะรู้ทันทีว่าไปซื้อต่อมาอีกเป็นทอดๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเออ
ครับ มันต้องห้ามการเปลี่ยนมือครับมันถึงจะ อยู่ในกฎในระเบียบ <chuckles> ที่นั่นได้ครับ
ครับ แต่อันนี้ผมต้องถามเผื่อในมุมกองสลากนิดนึงเพราะว่ากองสลากเองเนี่ยเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักคือทุกคนต้องอยู่ได้เนี่ยนะฮะแล้วคนขายในที่นี้เนี่ยคือต้องทุกกลุ่มเลยนะ
ครับ
นอกจากพ่อค้าแม่ค้าเล่พ่อค้าแม่ค้าที่มีแผงแล้วรวมไปถึงคนด้อยโอกาสในสังคมผู้พิการด้วยอันนี้จะสามารถทำกันได้ครบทุกคนจริงๆไหมฮะ
ในความเป็นจริงคืออยู่ได้มันก็ต้องอยู่ได้ด้วยความถูกต้องบนความถูกต้องด้วยครับคือที่ผ่านมามันบิดบิดเบี้ยวหมดเลยทั้งพอมีปัญหาสลากแพงก็กลายมาเป็นมีระบบส่วยมีระบบอะไรเข้ามาอีก
อืม อา
คือ มันทำให้มันเป็นกลายเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในสังคมมาด้วยครับคือแต่ว่าถ้าเราทำให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มันก็จะทำให้คนที่ค้าขายเนี่ยมันอยู่ได้คนซื้อมีความสุขคนขายก็มีความสุขครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ